สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อเช้านี่เตยล่าแล้วเจ็ดโมงครับพี่น้องเจ็ดโมงกว่า เอา เตรียมตัวแล้วโซเฟอร์ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว เก็บยังพ่อใหญ่เก็บยัง เอาไปขายบ่ ฮะ
เอาท่อไปแรกเรา
โอ้ยแรกเราโอ้ เนี่ยทีมงานกำลัง เก็บเสาไฟครับ กำลังเก็บเสาไฟอีกส่วนหนึ่งก็ นี่ครับเก็บของขึ้นรถนะครับแบ่งแยกกันครับพี่น้อง โอ้ยผู้เดียวเลยดิ ป้า เสาต้นมันง่ายอยู่ผู้เดียวอ่ะ ปาดโซ่ เอาเปียมูตัวเนี่ยฮะ คือว่าเปียมูแท้ อ้าวแม่โทรมาอย่างน้อยวันนี้เนาะ
เอ้มาได้มาได้ลิฟต์มาเนี่ยลิฟต์พักได้มึงใช้ลิฟต์มาหน่อย
มา อ้าวเงินดอกแล้วป่ะกัก ฮะเงินดอกแล้วป่ะ ออกมือเลย
เอาผมหาสิ
ครบครบไป
ออกอะไรที่งานนี่
ฮะ
ผมมาแรง
เมียนบ่ อะไรมาแต่มือเลยตั้งแต่กรุงเทพผลไหม นี่ตั้งกรุงเทพผลไหม ตั้งกรุงเทพผลนี่ ออกล่าสุดมือไหนอ๋อ เออ ออกล่าสุดมือไหน
ออกล่าสุดวันที่เท่าไหร่วะ
ประมาณจดไว้ดิ
บ่โอ้ยจดเลยข่อยบ่เคยจด
เอา เอาขี่โกงเลยตัวหันน่ะ ตายแล้ว ออกล่าสุดที่ใส่ใส่เงินล่าสุดที่ใส่กรุงเทพปะ
อยู่อยู่อยู่ระยองอยู่ระยอง
ถ้าไปกรุงเทพก็ ถ้ากรุงเทพก็สี่มือแล้ว
เงินออกเงินออกอยู่ระยอง
เออ
อยู่นิคม
เออเงินของพัฒนาเป็นวะ
ครับแต่ละงานงานงานสุดท้าย
ฮะ
งานงานที่ห้า
ออกก็ใส่ไว้เงินออกก็ใส่
ออกออกอยู่นิคมเลย ออกยังไม่เศร้า
แม่นบ่ ฮะ
นะครับ
ไปคือว่าไดน้ำมู
นั่นแหละ ฮะ
แม่นอยู่บ่ออกยิงนิคมบ่
แมน
ออกจากนิคมเขาไปใส่ออกจากระยองเขาเขา
จากนิคมแล้วก็ไป
สระบุรี
ไปมาสระบุรีสระบุรีแล้วก็ อันนั้นแหละ แล้วก็เดินทาง
โอ้เรื่องเงินออกมันคือได้มือเงินคือเหมือนแต่สันนี่เนี่ยคือนั่นออก
อะไรที่งานนี่แหละหางานเลี้ยงนี่
แม่นวะ
เดินทางมือหนึ่งดิ
พูดถึงเรื่องเงินเหมือนจะช้ำใน
หืม
พูดถึงเรื่องเงินแล้วจะช้ำใน
โอ้อันนี้ยกซี่ยกหาเว้ยตั้งพุ่นไป ยกผู้เดียว โอ้ได้ยินข่าวว่าฝีมือเด็ดปลาลอยเนี่ยอยากลองฝีมืออยู่นี่ว่าได้วัดกันได้เทียเลย
ไม่ทันได้ป่าเคียนบ่
ฮะ
ผมไม่ได้ป่ากันเลย
เออยังว่าได้ปลาอยากลองฝีมืออยากเกมสองเกมอยู่ เออสักสามเกมรู้เรื่องเลย แอน เออ สารสัมพันธ์ไม่ต้องอะไรเกมละสี่สิบกับพ่อ เออปองเงาเตี๋ยเออ
ไหนดอก
ฮะ เอาไปยังขึ้นมาสั่นเนี่ยพูดแบบนี้
ชนะขาดแล้วนะ
ฮะ
แค่ผมโยนลูกเดียวเราไม่ชนะขาดเลยนะ
อ่ะ
เพราะว่าผมโยนลูกเดียวของเขาโยนหกลูกก็หมดแล้วนะ
แม่ ย้อนลูกเดียวคุ้มหกเลย
อืม
แม่ เอาเอาบ่ได้ไปเห็นผมว่าบ่ได้ไปเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักมือนึงนะเอาที่สนามมือนี่จัดเลย แล้วอยากอยากพ่อแล้วดิมารอหน่อยเนาะ บอกเงายักสามเกมรู้เรื่องเลย
แท้จริงกับผมเลยเด้อ
ฮะ ไม่ต้อง ฟังบ้างครับหลัง มันว่างๆหลังจากเรียน เอา อย่างง่ายแล้วเขาก็ไปออกกำลังกายครับโยนไปตองเล่นครับแต่มือได้มีสนามมาพี่น้อง ไปแล้วรถบ้านกำลังออกตัวครับ รถบัสกำลังออกตัว
ไปไปห้องกับเพื่อนแล้ว
เนี่ย ผู้ออกตากวะ
วันละเพื่อขึ้นเรียน
หืม พ่อบังไว้มันล้มห้องสิออกดิเสียงสิออกดิบังไว้ ขึ้นบั่มบึมบั่มแล้วพี่น้อง กิโลกิโล
ถ้า เรียนเส้นที่เพื่อนไถมากกันร้อยเก้า ถ้าเรียนเขาขอนแก่นกันร้อยสามเอ็ด
สิไปทางไหนฮะน่ะ สิไปทางไหนฮะน่ะ
นะ ว่าจะเรียนแถวแถว
ขอนแก่นออกชิงเงินบ่ ออกชิงเงินน่ะจะง้อไทยเกี่ยให้ง้อไทยกับลัดไปทางลำพอง
เรียนไง
แม่นบ่
แต่ว่าเส้นนั้นดีบ่เส้น
ดีแล้วนะทางลำพองไม่ดี
ตรงก้อนขึ้นสะพานมันบ่เลี้ยวซ้ายออกไป
แมนแมนดีครับดีดีทางดำเรียบคลองไปน่ะดี
ร้อยสิบเก้าโล
ดีครับดีทางดีแมนแมนทางดี
ห่างกันสิบโล
ทางไหนสิบโลทางไปเชียงเงินสิบโล
แม่นครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเฮาแล่นเขาเส้นนั้นมันจะร้อยร้อยสิบเก้าโลถ้าแล่นเขาขอนแก่นร้อยสามเอ็ด
อ่ะ
ถ้าไปเส้นที่ ไอ้นี่ยังก่อน
อีเวียนไหมาเนี่ยบ่
แม่นครับแต่ถ้าถ้าเขาเส้นที่จี
ไปกระนวลบ่
พี เอส ไปกันด้วยพวกแม่นที่ยังก่อนวะ
ไอ้น้ำห้องกุมภาวะไหม
ว่าว่าปี
กุมภาวะไปกุมภาวะลัดออกไปนี่ตัวเป็นบ่
ร้อยเก้าโล
เออ
แต่ว่ารถใหญ่แล่นยากผมว่าสิแล่นไป
มันเหมือนอ้อยเราเป็นตะไปอยู่หรอก รถอ้อยว่ามีแล้วเหมือนหนาอ้อยเราเป็นตะไปอยู่ ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับ อ่ะพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไป ไปแล้วครับไปแล้ว เดินทางปลอดภัยนะหงเหยง ไปแล้วครับไปแล้ว